พูดคุยกับแฟนเก่าของดิฉันก่อนแล้วกัน บอยคะ
ครับผม
ที่นี่เป็นยังไงมั่งคะ
แล้วแล้วผมเป็นแฟนเก่าแล้วแฟนใหม่นี่ใครครับ
ไม่บอก
นะฮะ
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ
อันนี้คือผมต้องทำใจยอมรับให้ได้ใช่ไหมฮะ
บอยต้องยอมรับเสมอพี่มักจะเป็นคนเปลี่ยนไปเรื่อยๆทำใจได้ไหม
แล้วอ่ะในในนี้มีใครพออยากจะได้ของเหลือของพี่มาไหมครับผม
อ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ หมาห่วงก้างเหมือนกันนะ
<laughs> ครับผม
อ่ะเป็นยังไงห้างโรบินสันแห่งนี้เอาอวยพรกันเลยดีกว่า
ครับผมก็ ครับผมวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับห้างสรรพสินค้าโรบินสันเมกะบางนาด้วยนะฮะวันนี้ก็เปิดสาขาใหม่แล้วนะครับความจริงผมก็ได้ไปเยี่ยมเยียนมาหลายสาขาแล้วนะฮะทั้งที่พิษณุโลกก็ไปแล้วก็ที่สุพรรณบุรีก็ไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากจะบอกว่าที่นี่นี่กว้างใหญ่มากๆแล้วก็กว้างใหญ่ที่สุดด้วยนะฮะก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะบอกว่าใครที่จะมาที่นี่นะฮะเรียกได้ว่าคล้ายๆกับอารมณ์
อืม
one stop service นะฮะ
เออ
มาที่เดียวมีครบทุกอย่าง
ถูกต้อง
มีทั้งสินค้าแบรนด์เนมทุกยี่ห้อที่คุณอยากได้นะครับเครื่องสำอางอะไรมีให้คุณหมดพร้อมทุกอย่างนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับโรบินสันเมกะบางนาครับผม
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากๆครับ น่ารักมากเลยนะแหมอยากเช็ดเหงื่ออยากเช็ดเหงื่อ
อ่า
ขอบคุณค่ะพิงกี้
ได้เวลาที่โอเคโอเคเจอเลยครับ
พิงกี้ พิงกี้เกะกะมากเลย